สองสาวพี่วากับน้องอัญญายินน่ารักมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้ครอบครัวของพ่อบีมกับมามิออยนะคะ รวมถึงพี่ธีร์น้องพีน้องอัญญายินและพี่วานะ ไปขายขนมเลอเดสตินค่ะที่ซีคอนสแควร์นะคะ และนี่คือบรรยากาศหน้าร้านค่ะ อยากจะบอกว่าคนเยอะมากๆนะ แล้วก็มีทั้งแม่ทิพย์นะ ซึ่งทุกครั้งที่ครอบครัวของพ่อบีมกับมามี่ออย รวมถึงแฝดนะคะ ไปขายขนมก็จะมีแม่ทิพย์นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปอุดหนุนขนมเยอะแยะเลย นอกจากมาซื้อขนมนี้นะคะ ก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆของเล่นเล็กๆน้อยๆมาฝากเด็กๆด้วย อยากจะบอกว่าน่ารักมากๆค่ะ แม่ทิพย์น่ารักแล้ว เด็กๆก็น่ารักมากๆด้วยค่ะ ทั้งพี่ธีและน้องพีนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้ทั้งสองหนุ่มก็คือน่ารัก พี่ธีน้องพีโดยเฉพาะน้องพีวันนี้ก็คือขายของเก่งมากๆนะ ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเลยค่ะ แต่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่ธีน้องพี พี่วากับน้องอัญญายินมาฝากแม่ทิพย์นะคะ อยากจะบอกว่าน่ารักมากๆนะคะ น้องพีก็คือขายของเก่งสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของพี่วาน้องอัญญายินนะคะ ก็เสิร์ฟแม่ทิพย์ไม่ขาดเลยเสิร์ฟแม่ทิพย์ตลอดตลอดเลยนะคะ ในส่วนของน้องพีนั้นนะคะ ก็พรีเซนเตอร์ที่จริงใจนะคะขายของเก่งอยู่แล้วล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมความน่ารักกันนะคะ
อันนี้พี่พีพี่พี พี่พีของหลังพี่พี พี่พี พี่พีค่ะ อันนี้นี่มา เอาเอาเด็ก เอาเอาเด็ก ไม่บายบายเขาบอก
ไม่บายทำไมอะลูก ไม่เป็นเครื่องบินเนี่ยเครื่องบิน
บ๊ายบาย